มาครับเดี๋ยวมาดูวัยรุ่นพันล้าน เก็บข้าวมุมที่มันลมๆหน่อยนะครับว่า จะมีช็อตเด็ดให้เราดูหรือเปล่านะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าคันนี้แรงมากครับ ใบแท็กเขาที่ไม่เหมือนใครนะ เดี๋ยว คันอื่นไม่กล้าลงนี่แกลงสบายเลยนะ ครับงานลมๆอย่างนี้ต้องยกให้เขาเลยฮะ พลังโบคู่ อุ้มใหญ่มากนะอุ้มสองตันเจ็ดนะครับคันนี้ เครื่องเป็น เจ โอ แปด ซี โบคู่นะครับ ตัวเดินสองร้อยปั๊มไดกิน บอกเลยว่าคันนี้สุดแน่นอน นะฮะลมๆอย่างนี้ต้อง เขาเลยครับ นะฮะคันอื่นเกี่ยวไม่ได้นะเขาเกี่ยวสบายเลยอะ แรงมากแรงมาก นี่ครับเก็บข้าวต้องขอบคันนานี่ ต้องไว้ใจเขาเลย วัยรุ่นพันล้าน พูดถึงนะถ้าคันนี้ได้จมนะผมว่า ไม่อยากจะนึกเลยเนาะ <laughs> ต้องขนาดไหนถึงจะเอาคันนี้จมได้เนาะ ดูสิครับแรงมาก ไปเดี๋ยวตามไปดูหน่อยไม่รู้ว่าผมจะลงไปได้หรือเปล่านะ หาทางลงก่อน อ่ะยังพอเหยียบได้อยู่ครับ ไม่ได้เอารองเท้าบูทมาด้วย อยู่บนรถ โอ้ลงไปต่อไม่ได้แล้วครับ ผมนี่จม ดูสภาพดิครับเนี่ย ไปไม่ได้แล้ว ไม่ใช่รถนะ ตากล้องไปไม่ได้แล้ว โอ้งานลุยๆนี่เขาสบายเลยครับ แต่ไม่ค่อยได้ออกแรงเลยอ่ะ โอ้ยผมจะออกไปได้ไหมเนี่ย โลมมากเลย จะไปทางไหนล่ะ ไปได้ไหม โอ้เหยียบไม่ได้เลย เหยียบนี่เป็นลมเลย อ่ะถ่ายไกลๆเอาก็ได้ครับ นะครับงานลุยๆต้องยกให้เขาเลย วัยรุ่นพันล้าน พลังเบลคู่ มุมนั้นแหละครับมุมนั้นแหละ จมสุดครับ ไม่รู้ว่าวัยรุ่นพันล้านจะออกมาได้หรือเปล่านะ ต้องมาคอยลุ้นคอยชมกันครับ นั่งแล้วนั่งแล้ว นั่นไงพูดยังไม่ขาดคำเลย จะไหวหรือเปล่า โอ้โกแขกแค่แนวไปบางเลนกล้องแล้วเนี่ย โอ้มิดแท็กนี่เกี่ยวได้เฉยเลยอ่ะ โอ้เกี่ยวได้เฉยเลยฮะ โอ้ยอมเลย เนี่ยชิวๆเลยอ่ะ เนี่ยโอ้เกี่ยวได้สบายเลยอ่ะ โอ้สุดยอดมากวัยรุ่นพันล้าน เก็บหมดเลยอ่ะ เนี่ยดูสภาพดิ เนี่ยมีแต่โคลนทั้งนั้นเลย ไปแล้ว อ่ะเรียบร้อยฮะถือว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะยังแรงได้ใจอยู่ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายกันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ